พ่อใหญ่ไม่ยอมขึ้นรถนะครับวันนี้ ก็ ตื่นตกใจนะครับผวาเหมือนกันนะครับผม กลัวจะมางานเขาไม่ ได้นะครับ เกิดอะไรไม่รู้ครับกับพ่อใหญ่นะครับไม่ยอมขึ้นรถนะครับผม กลับตัวแล้วก็วิ่งเข้าไปที่หลักนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ป่าหญ้านะครับ ก็ ในที่สุดก็จับได้นะครับพาขึ้นรถมา ถึงในงานแล้วนะครับวันนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็มาขอกำลังใจจาก เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมงานแรกนะครับวันนี้ ตกใจเหมือนกันนะครับผม กลัวจะเสียงานให้กับเจ้าภาพนะครับแต่ในที่สุดก็ มาปลอดภัยแล้วนะครับผม
เออ เออ ดู ขึ้นมาเออ เออ เนี่ย เย้เอามามา มา ขึ้นมามาเอามา เอา เอามาเอานี่เอาเอา เอาเอาเอา
พ่อใหญ่ไม่อยากขึ้นรถนะครับ
เอาเอานี่เอาเอา เอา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  เอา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  โอ้ย อันนี้เอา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  เอาเอา เล่นเล่นเล่นคอยคอยเอา เอา เอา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  เอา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  โอ้ มาทำมาเถอะมา เออ ถอย ถอยไป
ถอยถอย ถอยสุดล้อถอยถอย ถอย ถอยวนสูวน วนสูวนสู วนสู สู ครับผมสวัสดีครับจุงกะบัตรแมวบอมป้นบัตรเลื่อนๆขึ้นเนี่ยเนาะ วันนี้นะครับก็จะพาช้างพ่อใหญ่นะครับไปร่วมงานบุญนะครับผม แห่นาคนะครับ ที่บ้านสวายตางวนนะครับผม เออ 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 ที่บ้านสวายตางวนนะครับผมวันนี้เจอกันครับ ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ตอนนี้ก็จะพาพ่อใหญ่ ขึ้นรถแล้วนะครับผม เตรียมตัวนะครับงานแรกนะครับที่หายตกมันมานะครับหลายเดือน ก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ช้างไม่เคยได้ออกงานนะครับ หลายเดือนแล้วครับก็ยัง ปรับตัวปรับสภาพยังไม่ได้นะครับผม มา ในหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์เกี่ยวกับช้างนะครับ ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันหลายเดือนแล้วครับ ไม่ค่อยได้ไปแห่งานนะครับผม ช่วงนี้ อาบน้ำให้พ่อใหญ่ครับ จะไล่พ่อใหญ่ขึ้นรถแล้วครับผม ในวันนี้นะครับ เตรียมตัวที่จะไปแห่งานแล้วครับผม ช่วงนี้ก็ไม่มีรายได้นะครับก็จะตื่นเต้นดีใจมากครับได้งาน ได้ทำงานแล้วครับงานแรกก็พอได้ค่าอาหารช้างนะครับผม มาจุนเจือนะครับ น้องๆช้างหลายๆเชือกครับผม วันนี้เราก็สั่งสับปะรดมานะครับรถหนึ่ง น่าจะมาถึงวันนี้แล้วครับเพราะว่าอาหารช้างก็ขาดแคลนหมดอาหารช้างกินแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะพาพ่อใหญ่ไปหาค่าขนมให้ลูกๆนะครับ พอได้อาหารช้างค่าอาหารช้างมาจุนเจือนะครับผม ช้างหลายเชือกนะครับผม กินเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาขอกำลังใจนะครับผมจากแฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI ด้วยนะครับผมบิน พ่อใหญ่ไปหา ค่าขนมให้กับลูกๆนะครับ พอได้ พอได้พ้นครับพี่น้อง งานแรก ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างครับมามามา มา กวนเยอะเนี่ยเจียงเจียงสลดเลย มา ก็จะลีลาบ้างอะไรบ้างครับเพราะว่า ไม่เคยได้ขึ้นรถนานแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่ขึ้นรถก่อน เออ เออ ดู ขึ้นมา เออ เออ เนี่ย เย้เอามามา มา ขึ้นมามาเอามา เอา เอามาเอาดิเอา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 
พ่อใหญ่ไม่อยากขึ้นรถนะครับ
เอาเอาดิเอาเอา เอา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  เอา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  โอ้ย อันนี้ไม่เอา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  เอาเอาเอา เบ้นเบ้นเบ้นคอยคอยเอา เอา เอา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  เอาเอาเอา ครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้าน สวายตะงวนแล้วนะครับบ้านที่จัดงานนะครับผม หลังจากที่พ่อใหญ่นะครับ ก็ไม่รู้ตกใจอะไรนะครับผม วิ่งเตลิดไม่ยอมขึ้นรถนะครับ แต่ในที่สุดเราก็ขึ้น มาได้แล้วนะครับผม ก็คงจะเป็นกับ คงจะเกิดจากที่ ไม่เคยได้ แห่งานมาหลายเดือนแล้วนะครับผม ก็เลยปรับสภาพยังไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ ก็จะเอาช้างพ่อใหญ่ขึ้นรถนะครับโดยจะใช้ความระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับผม เพราะว่าช้างเพิ่งหายตกมันใหม่ก็จะปรับสภาพอะไรไม่ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม งานแรกนะครับวันนี้ครับผม วันนี้เราก็มากันสามคนนะครับ เอา
คนครับ
ดีนะครับที่เขาวิ่ง ไปอยู่ข้างในป่าหญ้านะครับผม มีต้นไม้อยู่พอดีเขาเลยถูต้นไม้นะครับเราเลยจับได้นะครับ ก็ใจหายใจคว่ำนะครับผม สู้ๆครับ เอากดอ่ะ เน็ตปิ้งเลยมั้ง เอา เออ เอา ไว้ฟัง ไอ้ตัวฟัง
อืม
ขึ้นมา
เอา
เออ
อืม อ๋อ
ฟัง
อ๋อ แค่นี้ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ปูก็จะปวดข้อที่ขาครับ
อืม เดี๋ยวเราเหมือนในกล้องคืน อ่ะ อ๋อ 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 โอ้ย โอ้ยเก็บเก็บตรงนั้นโอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้ เดี๋ยวกำลังมองหาหลักมัดช้างอยู่นะครับ
ขึ้นลงกัน
ฮะ
ขึ้นลง
พาพ่อใหญ่ผูกครับ
จองเดิมนี่ครับบัตร จองจองเดิมนี่ครับ เดี๋ยวเราเอาต้นขี้เหล็กตรงนี้นะครับ เพราะว่ามองดูแล้วเหมาะดีนะครับผม
เดิน
นี่ครับ
อ๋อ
ที่จะมัดพ่อใหญ่ครับ
ลุง ลุงฮะ
โอ้ย ถ่ายห้องน้ำมาไหมห้องน้ำนี่เปล่าเปล่า
เออพระแม่ธรณีเอ้ยเนี่ยเขาเจ้าสัตว์เจียงเด้อ
มีเนาะ
ในวัดได้ต่ะ
พวกเจ้าที่
ในวัดได้เห็น
เล็ก คนไหนก็เดียวเลย เจ้าเจ้าสัตว์เจียงนี่
โอ้ยเห็นไหม โอ้ย โอ้ย
เอ๊ะ
แต่เดี๋ยวเป๊ะนะแกนี่ แกแต่เดี๋ยวเป๊ะนี่
พ่อใหญ่ก็จะถูต้นไม้ครับ คันครับ
ตัวใหญ่กว่านู้ ตากล้องขยับมาเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผม วันนี้นะครับ เกือบจะเสียงานนะครับผมก็ ใจหายใจคว่ำนะครับเพราะว่า เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าพ่อใหญ่จะมี อาการตื่นตกใจนะครับก่อนที่จะเดินทางมานะครับผม เราก็ยกมือไหว้ขอพรประกำนะครับ ให้ดลบันดาลประทานพร ให้ปลอดภัยนะครับพ่อใหญ่ตกใจตื่นอะไรไม่รู้นะครับ ไม่ยอมขึ้นรถนะครับผม วิ่งเข้าไปที่หลักนะครับแล้วก็เตลิดเข้าไปในป่าหญ้านะครับผมพอดีไปเจอต้นไม้ แล้วเขาก็ ยืนถูต้นไม้นะครับ ก็ไปช่วยจับกันหลายคนนะครับผม พอดีผมเข้าไป เจอพอดีนะครับก็เลยขึ้นขี่แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นรถมาได้นะครับผม ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมในวันนี้งานแรกครับผมแห่นาควันนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ